Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dragon Nest Rebirth of Legend ตอนนี้เปิดอ่าเซิร์ฟไทยไปที่เรียบร้อยนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ อันนี้เป็นเกมแนว mmorpg นะท่านผู้ชมนะจากเกมดังบนคอมสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้เขาเปิดบนมือถือแล้วนะ เออ มีอ่าสีให้เล่นอ่ามีให้เล่นสี่อาชีพหลักๆนะครับ นักดาบอ่าดาบโล่นะครับ แล้วนักเวทแล้วก็นักธนูนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้หล่อเทเลท่อเลยครับคนดูมาว่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับนี่ มันจะมาเล่นดาบใหญ่แล้วกันนะนักดาบ no ตรึง no god no อันตรายนะท่านผู้ชมเอาเว้ยเอาเว้ยไปสิจอสุดต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่สาน้อยล่ะแกน้องๆมาครับเราจะไปลุยกันเลยนะฮะก็สร้างตัวละครเลยครับไป เรียวซึโกย ไปฮะ เข้าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟ สวย มานะจับอ้าวเมื่อกี้นี้กดกดสร้างตัวไปแล้วนี่ว่า ทำไมไม่มา <laughs> ทำไมไม่ไป โอเค มาเลยเว้ยอันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะมันติดลิขสิทธิ์นะฮะท่านผู้ชมนะตึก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 ไปครับนี่ ระบบควบคุมมาแล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้ โอเครู้เรื่อง เฮ้ยเกมถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดูนะอันนี้ แป๊บนึงขอดู setting ก่อน นี่ปรับภาพสูงสุดแล้วใช่ไหมโอเค เสียงเนี่ยผมเอานี่ก่อนเอาเสียงพื้นหลังออกเลย ตั้งค่าเกมมุมมองโอเคเริ่มต้นถือว่าโอเคแล้วนะท่านผู้ชมนะมา อันนี้กระโดดเหรอ ปัน อือ เฮ้ยแต่ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยคนดูเก็บ เก็บของก่อนสวย นี่เราสามารถซูมได้นะท่านผู้ชมนะเวลาเราเล่นนะครับซูมดูได้นะครับซูมพงซูมภาพอะไรพวกนี้ได้ ปัน อื้อ มาดิสวยอุ้ยแต่ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคกว่าตอนที่ผม test ตอนนั้นอีกอะแต่ว่ามันมีความ ping อยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับ มุมมองก่อนนะท่านผู้ชมนะมุมมองอิสระ ทรี ดี อันนี้เอาเข้าไปใกล้หน่อยดิ โอเค นี่ต้องมุมมองนี้หน่อย จะจัดการแกพวกกรอบบิน ย่อ ผมเอามาใกล้ๆนะมุมมองมาใกล้ๆมันจะได้มองถนัดหน่อย นี่แน่ ถีบได้ด้วยเหรอโอ้โหถีบได้ด้วยเออ นึกถึงดาโกนิก้าเลยกับดาไอดาโกเนสนะเมื่อก่อน เออนี่คืออะไร up level ระบบเลเวล สวยมี skill ไว้ใช้ด้วยนี่แน่โอ้โคตรโหดคนดูเออ เดี๋ยวเออ มาดิ สวย เอาว่าถึงจัดคนดูแต่ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย สับสับสวยนี่แน่ปาดขึ้นเข้าไปครับ มันให้โดดลงไปเหรอหรือตรงไหน เว้ยแต่ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะ อือ แต่การที่อยู่ข้างหน้าขึ้นสาม อ้าว กดไปดูอะไร มึงมาอยู่อะไรตรงนี้ลูกพี่ สวย เฮ้ยข้ามก่อนนะครับคนดูนะ มาแล้วจ้าบโอเคถัดไปเลย quest ครับสวยรับ quest ก่อนนะท่านผู้ชมนะ
Let me know if you hear anything about Rose.
นี่อันนี้เป็นแบบโอ้โหเข้ามาตัว เมืองแล้วนะเจอคนแล้วนะท่านผู้ชม นี่โอ้โหความรู้สึกที่คุ้นเคยสมัยก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่ความรู้สึกที่คุ้นเคย
어딨니?
โอเค เอาว่าเอาว่าโอ้โหอันนี้เกมออนไลน์นะคนคนดูผมบอกก่อนออนไลน์นะฮะ กดติ๊กไปที่ quest ก็ได้นะมันเดิน quest ให้นะฮะ โอเครู้เรื่อง
Please be careful.
ไป
Oh, my poor Rose.
คุย quest คุย quest ตัวเกมมีภาษาไทย ด้วยนะท่านผู้ชมนะ
I'll be seeing you again.
โอ้มุมนี้มุมสมัยก่อนแบบอย่างนี้เลยนะ ท่านผู้ชมสมัยก่อนนี่ เอาเว้ยเอาเว้ยไป แต่ก็ภาพก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อนอ่ะตอนเล่นสมัยก่อนอ่ะโคตรมันนะคนดู มันจริงนะไม่ได้พูดเล่น ไหน
You have something to tell me?
แตะ quest ก่อนโอเคคุย quest นะให้เรียบร้อย ได้รับรางวัลสวย ไป
Always remember the brave militia of Ironwood Village.
กดทีกดอันตรายคนดู ปึ๊บมาครับยืนยัน ลงดันนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ เล่นคนเดียวชิวๆไหนหลังกัน นี่มาแล้วครับคนดู มาตรงไหนก็ได้ ลุยไปเลยฮะ โอเคไป
Rose!
นี่กด quest เดิน auto ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
Where is Rose?
สวย
I'm not going back until I find Rose!
ถัดไปเลย เพื่อน มานี่มานะครับคนดู ไปลุยดิครับ อ๋อ quest มันบอกให้ไปตรงนี้ นี่สับเลยดิ สวย อืม นี่นี่กับปั้นสวยกด skill ได้นะครับมี skill ให้กดใช้งานอยู่ นี่กดเก็บดาบเพื่อวิ่งไวนะครับตรงนี้ ถ้าถือดาบมันก็จะวิ่งช้าหน่อย มาสิอือ สวย พาไปดิ ต้องกระจัดไอ้พวกนี้แถวนี้ให้หมดครับ มาดิครับ แบรนด์ ข้ามครับ เก็บของก่อนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ นี่เรากดล็อกเป้าได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ มาเลยเว้ย เดี๋ยว กวาดไปก่อนเลยครับ skill อุ้ยไม่โดน อื้อ สวย นี่นี่นี่ มาดิ กดทีกดอันตรายไปต่อครับ มาแล้วเว้ยฝั่งนี้เรา พาไปก่อนเลย นี่กวาด สวยครับ สวยครับ เว็บต่อไปฮะน่าจะได้เริ่มเจอบอสแล้วนะคนดู นี่โอ้โหบอสบอสบอสควายว่ะคนดูไปดิเรา เออ อุ้ย บวกบวกบอสควายเหรอนี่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  สวย ล่วงไหมนั่นน่ะ อะไรวะเฮ้ยส่งลูกน้องมาทำไมวะน่ะ โอ้มันหนีมันหนี อืออือ หมุนไปดิ หมุนไปดิ เออ ออกออกตีกับออกนี่เนี่ยกำปั้นครับสวย skill ไปก่อน อย่าเลยครับพี่ผมได้เปรียบกว่านะบอกเลยอืออือ มาดิมาดิ นี่หวดครับ เหยียบเหยียบกระแทกทีนึงถึงกระแตก เอาเว้ยเอาเว้ย ยูฮู Take it easy boy มาเลยครับมาเลยครับโอ้เลือกของโอเคเอ้ยเลือกได้ของไก่นี่มา ของไก่นี่มานี่อ่าได้ของไก่มาคนดูบ้าเอ้ย มันหนาคักเกิน ของก่อนแล้วกัน ไป กดติ๊ก quest ก็ได้นะแต่มันเดินให้อันนี้
Either help or step aside.
On the hill โอเค
I'm not going back until I find Rose.
รู้เรื่องเลยพี่ ก ดออกครับ กลับไปที่หมู่บ้าน บ้ากับบ้ากันนี่ซะ โอเค สวมใส่ของก่อนนะครับอันนี้ นี่บวก skill เฮ้ยทำไมเดินให้งั้นนะเมื่อกี้นี่ ทำไมมันเดินได้เออ
You have something to tell me?
มาเลยครับ
Take care.
โอเคกดอันนี้อะไรแท็บ skill ตัวละคร นี่นี่อ๋อใส่ของพวกนี้นะครับเสริมใส่ เอ๊ะ อันนี้น่าจะ work กว่านะครับดาบอันนี้ นี่มี status ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่มันจะมีบอกอยู่ของแต่ละอันนะถ้าเราใส่แล้วมันจะ status บวกเพิ่มไหม ไปคุยกับนักรบนะครับท่านผู้ชมนะ
Are you prepared for this technique?
Are you prepared?
Remember, your will to
Miranolan.
โอเครู้เรื่อง
fight is more important than your sword.
Miranolan. Miranolan. Once
Are you prepared for
ไปครับ
your arrow cannot be stopped.
this technique?
ตัวเกมมีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะ
Let's see what I can teach you, eh?
นี่ up skill ก่อนเลยสวยเรียนรู้ เพิ่มคะแนนใช่ very good boy skill ถัดไปฮะ วู้ฮู้ เดินตาม quest ก่อนนะครับตอนนี้ โตรกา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 โตรชีโตรติงโตรปุตรามตุกโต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 ตุกโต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 ตุก อันนี้อะไรยืนยันครับไปลุยกันต่อลุยกันต่อ มาเว้ย ป่าพายุ สวยมานะฮะตอนนี้ชักดาบแล้วเรา ทางเข้าวิหารมันให้เล่นด่านตรงนี้ใช่ไหมโอเค เอาง่ายดีกว่าคนดู ว้าว เคลียร์ซากวิหารเราตรงนี้ เคลียร์สถานที่นะครับ สวยตัดอืออือ สวยกำปั้นนี่แน่ มาแล้วเว้ยรอบนี้เราโหดขึ้นกว่าเดิม ตีโหดตีโหดเลยครับมา มืดหน่อยแต่ก็ได้หมดเลยครับน้อง นี่แน่ผ่าไปเลยทีเดียวเจ็บสิโอ้ช้า ไปเลยครับ <coughs> นี่นี่ฝั่งนี้นะฮะ ยูฮู very good boy ไปฮะทีนี้เราเดินไปจุดต่อไปนะครับนี่นี่นี่ทำลาย monster ทั้งหมดโอเคพาเข้าไปดิครับล่วง อือ มาดิ มาดิโอ้โหเอาจัดตึงเปรี้ย ไหนมันให้ไปฝั่งไหนฝั่งนี้โอเค อาจจะต้องเดินอ้อมสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ มาเลยครับนอนๆเดี๋ยวอือ เอาดิ มาดิครับ นี่ ตบทีติดมือครับเอาดาบตบติดมือ สวยเคลียร์ตรงนี้จุดนี้ก่อน มาดิอือ มันมีระบบ auto ป่าวะคนดู น่าจะยังไม่มีนะท่านผู้ชมนะไม่มีให้กดแบบเล่น auto อ่ะ แต่ก็ได้อยู่แหละไม่มีระบบ auto ฉันก็จะใส่เอง อือ หยออือ เอาจัดเอาจัดคนดูไป เก็บของมาฮะ ลุยเลยดีกว่า เฮ้ยโหบอสใหญ่มาดิไอ้หนูวู้ฮู้อุ้ยโอ้โห ติดว่ะนี่ สวยเป่าติดมือไปก่อน นี่แน่เป่าติดมือเรียบร้อยเลยครับอย่างนั้นน่ะสวยดากอนนิสโดตึงอื้อ เหยียบเหยียบซ้ำสักหน่อย เอาออกมาดิเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเคลียร์ลูกน้องมันก่อนดิ มา ล็อกเป้ามันก่อนสวยล็อกเป้าแล้ว lock on นี่แน่ lock on สวยอื้ออื้อ ถีบ มาดิ เจ็บอยู่นั่นน่ะเจ็บอยู่นั่นน่ะเรียบร้อย แย่ ตุยไปดีครับหัวหน้า เปิดเกเดินครับ เปิดเกเดินครับ สวยฮะเรียบร้อย โอ้ได้ของมาว่ะอุ้ยน่าจะได้ไอเนี่ยขวานดีๆคนดูเสียดายนะเลือกกล่องไม่ค่อยดีเลย เก็บขึ้นมาก่อนครับเก็บของขึ้นมา แถวนี้
Rose!
แชทก่อนสวย
Where is Rose?
คุย quest คุย quest
I'm not going back until I find Rose!
ไปโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Dragon Nest Rebirth of Legend นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแนวอ่า ทรี ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะท่านผู้ชมนะจากอ่าตำตำนานดังนะครับท่านผู้ชมนะที่เคยเปิดให้เล่นแล้วนะครับในส่วนของ พี ซี นะท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยไปโหลดมาได้นะครับมีเล่นทั้ง iOS Android นะท่านผู้ชมเป็นภาษาไทยด้วยนะเกมนี้ผมบอกเลยสนุกนะครับสำหรับใครที่กำลังหาเกมโหลดก็แนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะเออนี่ใช้ได้เลยนะครับมีภาษาไทยด้วยเล่นอ่านง่ายเล่นง่ายเป็นเกมออนไลน์นะครับเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเกมเก็บ
Let me know if you hear anything about Rose.
เวลแหละนะเอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้บิ๊กโคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูโคตรเทโคตรอันตรายอะฮะฟรี